สวัสดีครับ พี่น้องคุณผู้ชมแฟนช่องเนาะครับ พี่น้องสมาชิก แฟนช่องเว้านัวทัวร์สวน คลิปนี้ก็พามาเบิ่งไม้ล้อมอีกคือเก่าครับ ไม้ล้อมต้นนี้เป็นต้นพะยอมครับ เป็นผลงานการขุดล้อมของทีมงานหมูบินเนาะครับ หมูบินทางหินแฮ หลายๆ คลิปที่ผมลงในช่องให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมเนาะครับ นี่เป็นต้นพะยอมที่เพิ่นขุดล้อมเรียบร้อยแล้วล่ะ มื้อนี้มาถ่ายทำนี่บ่ได้เห็นบรรยากาศในตอนที่กำลังทำงานอยู่เนาะครับ เพราะว่ามาบ่โทมจังหวะ มาบ่ทันจังหวะที่เพิ่นกำลังทำงาน แต่ว่าก็มาตามเก็บภาพ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งทีหลัง ไม้ล้อมต้นนี้ฟอร์มดีเนาะครับ ฟอร์มดีสวยงาม ต้นใหญ่ ต้นสูง ต้นยาว ก็สิให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันในคลิปนี้ล่ะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมเบิ่งคลิปแล้ว มีต้นไม้อยู่กลางท่งไฮ่ท่งนา หรือว่าอยู่ในสวนเนาะครับ อยากสิขายเป็นไม้ล้อม หรือว่าอยากสิขุดล้อม อยากซื้ออยากขายไม้ล้อม ทีมงานหมูบินเพิ่นให้คำปรึกษาพี่น้องคุณผู้ชมได้นะครับ โทรศัพท์หาเพิ่น เบอร์โทรศัพท์ผมสิวางไว้ใต้คลิปนะครับ เอา ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไม้พะยอมต้นนี้เนาะ ว่าฟอร์มมันสิสวยงามส่ำใดนะครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจในรายละเอียดก็สอบถามกับทีมงานหมูบินได้เนาะครับ ตามช่องทางการติดต่อที่ผมแจ้งไว้นั่นละ พะยอมต้นนี้สูงใหญ่ยาวครับพี่น้อง สวยงามเนาะครับ สวยงาม ให้พี่น้องคุณผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ ว่าฟอร์มไม้ล้อมต้นนี้สิสวยงามส่ำใดนะครับ นี่ครับโคนต้น ดำคือลือเลยพี่น้อง สีงามเนาะ สีงาม สีดำคือลือเลย นี่ครับลำต้นเนาะ ดำตั้งแต่เหง้าฮอดปลายก็ว่าได้ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นก็สีดำ สีเปลือกนี่ก็สวยงามครับพี่น้องคุณผู้ชม ก็ฝากพี่น้องคุณผู้ชม แฟนช่องของเฮาทุกท่านล่ะครับ ที่เข้ามารับชมแล้ว แนะนำติชมคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันเนาะครับ กดติดตามให้ได้เด้อครับพี่น้อง กดกระดิ่งนำเนาะ เว้านัวทัวร์สวนครับ เพิ่นขุดไว้แล้วครับนี่ เหลือแค่มายกเนาะครับ เพิ่นล้อมผ้าซาแลน แล้วก็ฮากที่เพิ่นจ่งไว้นี่ก็คือเป็นฮากค้ำเนาะครับ ตอนเพิ่นยกเพิ่นก็สิตัดฮาก ที่มันโผล่ออกมานี่ครับ ก็สิตัดฮากเนาะครับ ต้องใช้รถยก ใช้เครนมาพยุง มามัดมายึดไว้ซะก่อน แล้วก็สิทำการตัดฮากเคลื่อนย้ายนะครับ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันครับ นี่แหละครับ โคนต้นก็สีดำ สวยงามเลยครับ ต้นนี้เพิ่นขุดล้อมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนผมมาถ่ายทำอยู่นี่ก็ โอ้ย กลิ่นพะยอมหอมเลยครับ เพิ่นตัดกิ่งลงมา ดอกมันอยู่ในช่วงที่กำลังออกดอกพอดีนะ ดอกมันที่เพิ่นตัดกิ่งลงมานี่ก็ส่งกลิ่นหอมเลยล่ะครับ ตอนนี้เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกพะยอมหรือว่าต้นขะยอม บ้านผมเอิ้นต้นขะยอม มันกำลังบานพอดีครับ พามาเบิ่งฟอร์มนะครับ ว่าสิสวยงามส่ำใด ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมสนใจนะครับ อยากได้ไม้ล้อม หรือว่ามีไม้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่ตามสวน เฮาอยากสิขุดย้ายหรือว่าอยากสิขายนะครับ ติดต่อกับทีมงานหมูบินได้เด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็สิไปรับซื้อไปขุดล้อมให้เนาะครับ นี่แหละครับ ผลงานของทีมงานหมูบินอีกต้นหนึ่งเนาะครับ ต้นนี้เป็นไม้พะยอมครับ ใหญ่สูงยาวครับพี่น้อง ไม้ล้อมต้นนี้เป็นต้นพะยอมนะครับ ที่ทีมงานหมูบินเพิ่นได้ขุดล้อมไว้แล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้อาจสิบ่เห็นบรรยากาศตอนเพิ่นขุดเนาะ แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งต้น มาเบิ่งฟอร์มมันเนาะครับ ว่าสิสวยงามส่ำใด อันนี้เพิ่นขุดล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สิยกหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ ต้นใหญ่เนาะ นี่ครับ ต้นใหญ่ต้นยาวครับต้นนี้ ครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ สำหรับไม้ล้อมต้นนี้เนาะครับ ต้นพะยอม กะคงสิบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเคลื่อนย้ายให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งนะครับ พอดีว่าตอนเพิ่นมาเคลื่อนย้ายนี่ติดธุระ ก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศ ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมมีไม้อยู่กลางไฮ่กลางนานะครับ บ่ว่าสิเป็นต้นพะยอมหรือว่าต้นมั่ง ต้นมั่งมีนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของตลาดเนาะครับ อยากสิขายออกนะครับ มันเคียงไฮ่เคียงนา หรือว่าอยากสิขุดล้อมเนาะครับ ติดต่อกับทีมงานหมูบินได้ครับ โทรศัพท์สอบถามกับเพิ่นได้เนาะ ปรึกษาก่อนก็ได้เนาะครับ ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวผมสิวางเบอร์โทรศัพท์เพิ่นไว้ใต้คลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ